สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ อากาศที่ศาลปู่ย่าอุดรธานีจะเป็นนี่ประมาณนี้เด้อ ประมาณนี้นะคะ มาไหว้สักการะวันปีใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะนะคะ ไปกันเลยค่ะเฮีย สถานที่ไหว้ นะคะ บรรยากาศของศาลปู่ย่า ที่อุดรธานีค่ะ นะคะ ขอให้ทุกคน เฮงๆรวยๆปีใหม่นี้นะคะ เสริมดวงวันละบาทเลย โอเคนะคะทุกคนค่ะ